สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ บ้านท่าโลงตะวันตกค่ะ
หมู่ที่
หมู่ที่ 10 ค่ะ
ตำบลวัดพริกที่นี่ทำอะไรกันคะ
วัดพริกค่ะ จักสานไม้ไผ่อยู่ค่ะ
ปกติจักสานไม้ไผ่แบบนี้ก็ฝีมือดีกันอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วสิ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ใช่ค่ะ สานเส้นพลาสติกค่ะตะกร้า
สานตะกร้าพลาสติก
ค่ะ
ช่วยนำเสนอหน่อยได้ไหมว่างานตะกร้าพลาสติกของเราเนี่ย สวยงามโดดเด่นมากกว่าเจ้าอื่นๆยังไงบ้าง
สวยก็มั่นใจเพราะว่าทำตะกร้าไม้ไผ่มากันมากแล้วก็คิดว่าคงจะได้ดีกว่าที่อื่นค่ะ
นี่ต้องอย่างนั้นสิเราต้องมั่นใจกลุ่มของเราเนี่ยก่อตั้งกันมากี่ปีแล้วคะ
27 ปีแล้วค่ะ
สามารถรวมตัวทำงานแบบนี้ได้ ตลอดเลยใช่ไหมแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ พวกเราเนี่ยสามารถไปสอนแล้วก็เผยแพร่ความรู้ตรงนี้ให้กับกลุ่มอื่นๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ด้วยเก่งมากๆเลยเป็นวิทยากรที่สามารถช่วยสอนให้กับที่อื่นๆได้ด้วยวันนี้อยากให้ป้าประเสริฐช่วยนำเสนอสินค้าตะกร้าตัวนี้หน่อยเชิญชวนเขามาซื้อหน่อยเร็วทำตลาดกัน
ค่ะ ใครสนใจก็เชิญ มาดูได้นะคะที่บ้านท่าโลงตะวันตกค่ะ หมู่ที่ 10 ตำบลวัดพริกค่ะ
สินค้าที่นอกจากที่เราเห็นว่ากำลังจักสานเส้นพลาสติกกันอยู่นี้แล้วเนี่ยสินค้าดั้งเดิมของที่นี่ซึ่งมีชื่อเสียงมากแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันมากกว่า10ปีคือสินค้าอะไรคะประเสริฐ
พัดค่ะ
พัดเริ่มแรกเลยคือพัดเป็นงานจักสานจากไม้ไผ่พัดมีหลายลวดลายมากสีสันสวยงามมากมีอันนี้เรียกว่าพัดทรงอะไรคะ
พัดใบตำลึงค่ะ
พัดใบตำลึงค่ะประเสริฐแล้วนอกจากจักสานพัดแล้วเนี่ยพัฒนาเป็นงานสินค้าอื่นๆบ้างไหมคะ
มีหลายอย่างค่ะ มีตะกร้าลายพิกุล
มีนี่ด้วยมีตะกร้า ลายพิกุลลายพิกุลนี่ทำยากแล้วก็ละเอียดมากกว่างานพัดด้วย
นี่คือลายพิกุล ใช่ค่ะ ค่ะ ละเอียด
โอ้ซึ่งทราบมาว่าทางชุมชนกลุ่มจักสานของตำบลวัดพริกของบ้านท่าลงตะวันตกเนี้ยได้รับการฝึกฝนแล้วก็ต่อยอดด้านลวดลายของสินค้าเพิ่มมากขึ้นจากอาจารย์มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงว่ากลุ่มนี้เนี่ยสามารถจักสานแล้วก็สร้างงานที่เป็นงานหัตถกรรมหัตถการแบบนี้ได้นอกเหนือจากงานพัดแล้วงานตะกร้าได้อีกด้วยประเสริฐคะช่วยบอกช่องทางการติดต่อช่องทางการสั่งซื้อหน่อยว่าสามารถสั่งซื้อและติดต่อได้จากที่ไหนบ้าง
จากเพจกลุ่มจักสานบ้านท่าโลงตะวันตกค่ะ แล้วเบอร์โทร 0894366459 ค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยมีทั้งเพจ Facebook แล้วก็เบอร์โทรสามารถติดต่อมาได้ที่ ช่องทางการติดต่อตามนี้แล้วก็อาจจะเข้าไปดูในคอมเมนต์ในคอนแทคต่อไปได้ค่ะ วันนี้ ภูมิใจมากที่ได้มานำเสนอตะกร้ากับป้าประเสริฐ วันนี้
ค่ะ
เท่านี้ก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ